ใจผิด นะครับในสังคมไทยยังเข้าใจผิดหลายเรื่อง ก็บอกเลยว่าในคดีอาญาเนี่ย นะครับ ถ้ามีคนยื่นฟ้องใครเนี่ย ศาลก็จะดูให้ครบองค์ครบองค์ ครบองค์ เพราะศาลไม่ได้ดูว่าใครผิดใครถูก แต่ให้ครบองค์ก่อน เพราะว่าในที่สุดแล้วก็จะมีการนัดเพื่อพิจารณา ความกันต่อทั้งสองฝ่ายอยู่ดี ที่ทั้งสองฝ่ายต้องเอาหลักฐานมาต่อสู้กัน นะต่อสู้กัน ดังนั้นเหตุที่ศาลรับเพราะว่า มันเป็นไปตามบทบัญญัติ นะครับเป็นไปตามบทบัญญัติไม่ใช่ว่า ไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย นะเพราะว่าโจทย์เนี่ย โจทย์เขาเอา หลักฐานมาฝ่ายเดียว นะครับศาลก็ต้องพิจารณาไต่สวนมูลฟ้อง คนที่ฟ้องเนี่ยมันมีครบองค์ไหม มันจะพิจารณาได้ไงว่าลุงพลเป็นคนเลวเป็นคนฆ่าเด็กจริงเพราะว่า ฝั่งลุงพลยังไม่มีหลักฐานมาเลย ดังนั้นเป็นการย้ำว่าให้มันเป็นบทเรียนในสังคมถ้ามีคนพูดแบบนี้ย้ำอีกทีตอบตอบแบบสุภาพให้ไปเลย แล้วอธิบายไปว่าที่ศาลรับเนี่ยเพราะว่า โจทก์เป็นคนยื่น มันก็เป็นข้อมูลโจทก์ฝั่งเดียว แต่การยื่นก็ต้องเข้าใจว่าเขาอ่ะคงเป็นมีหลักฐานดีเท็จหรือไม่เท็จก็ช่างขอให้ครบองค์ประชุมเออขอให้ครบองค์ที่ยื่น มีอะไรบ้างก็ว่ากันไป นะครับมีหลักฐานมีอะไรเบื้องต้นเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเป็นการพูดนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้มันทำให้สังคมไทยเนี่ยยัง ยังไม่รู้เรื่องนี้อีกเยอะ คนถูกกล่าวหาก็เลยต้องไม่กล้าออกจากบ้านเพราะว่าถูกตราหน้าถูก ถูกสังคมตัดสินไปเลยลุงพลถูกสังคมตัดสินไปหมด ถ้าลุงพล เป็นคนที่เอาไปคิดมาก ลุงพลคงออกสู่สังคมไม่ได้ ต้องจับเจ้าต้องตีอกชกตัว ทำไม ทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้โชคชะตาฉันต้องทำไมต้องเป็นอย่างนี้ฟ้าเทวดาทำไมไม่ช่วยฉันทำไมให้ฉันเป็นอย่างนี้ ลุงพลไม่คิดอย่างนั้นลุงพลยืนขึ้น ใครจะมองเขายังไงก็แล้วแต่แต่เขามั่นใจว่าเขาบริสุทธิ์ ถ้าลุงพลไปมัว ขี้ปากคนคนนั่นคนนี้ด่าลุงพลก็ ไม่แปลกใจครับคนที่ แม้นไม่ผิดแต่ทนต่อเสียง ด่าทอไม่ไหว อับอาย ลุงพลถูกบอกว่าฆ่าหลานนะครับ ฆ่าหลานมันต้องหวั่นไหวมากๆครับลุงพลนะ ฆ่าหลานตัวเองเนี่ย ถูกด่าอย่างหยาบคายทั่วประเทศ แต่ลุงพลก็มีหลักของเขาว่าเอออันไหนที่ไม่ต้องไปใส่ใจ จะเก็บมาไว้ทำไมให้มันเจ็บปวด ก็หาอะไรทำ เพื่อไม่คิดนี่แหละครับสิ่งที่ที่พวกเราหวังว่าลุงพลเนี่ยมันมีคุณสมบัติของคนที่ไม่ใช่คนร้าย ลุงพลมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะไม่ใช่คนร้าย ประวัติลุงพลขาวสะอาด ไม่มีประวัติอาชญากรใดๆ ดังนั้นก็ ถ้าฝั่งนู้นมาฟังผมนะครับไม่ว่าจะเป็นทำนงทนายไม่ว่าจะเป็นอัยการฟังเนี่ยนะผมเชื่อว่าท่านก็มีคุณธรรม ท่านก็ทำหน้าที่ตามที่กฎหมายบทบัญญัติไว้ ก็ทำให้ดีที่สุด ท่านก็ต้องมีสมมติฐาน ท่านก็ทำตามสำนวนสำนวนว่ายังไงก็ทำตามนั้น ก็เชื่อว่าท่านได้เห็นสำนวนของ ฝั่งจำเลยแล้วสำนวนใหม่ ที่มันขัดแย้งกับสำนวนเดิม ก็หวังว่า สิ่งที่ท่านเห็นได้ยินเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับท่านมากมาย นะครับ ขอให้เป็นคนดีมีคุณธรรม แต่ทำอะไรก็ไม่ไม่ เขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ขอให้เป็นคนดีมีคุณธรรมคิดดีพูดดีทำดี ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ถ้าเห็นว่ามันฝั่งไหนถูกมันผิดมันก็ไม่เป็นปัญหาว่าถ้าคุณอยู่ฝั่ง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเห็นว่าคล้อยตามว่า เออเรื่องนี้ถูกใส่ร้ายป้ายสีเรื่องนี้มันมันไม่มีหลักฐานเลย ก็ต้องนำไปพิจารณาเพราะว่าถ้าคุณยังยืนกระต่ายขาเดียวว่าเขาไม่ผิดก็ต้องให้ผิดมันบาปครับมันบาป มันบาป บอไม้ไม้สระอา บออาบอบาป บออาปอบาปบอไม้สระบอป่าบาป แล้วก็สระเอบอแหวน รอเรือ กอไก่รอ รอรอลึเอ้ยรอ รอหัน มอม้าเวรกรรม นะ เราเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีอะไรมากหรอกครับ เราอายุไม่เกินร้อยปีหรอกครับไปไหนฮะตายสิ เอาอะไรไปล่ะไม่ใช่ชื่อเสียงไม่ใช่ตำแหน่ง ไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์ เป็นของไม่แน่นอนโลกธรรมแปด มีมีมีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็ต้องเสื่อมยศก็คือ ยศเวลาหนึ่งท่านเป็นต่อไปก็ท่านก็ไม่ได้เป็น เสื่อมก็คือผล หรือไม่ได้เป็นอีก ใครจะเป็นในตำแหน่งนั้นนิรันดร์ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็มีทุกข์ เอาอะไรไปไม่ได้เลย อย่าทำบาปเลยอย่าทำกรรมอย่าทำบาปทำกรรมได้ครับทำกรรมดี อย่าทำกรรมที่ไม่ดี นะครับ ขอบคุณมากนะครับ โอ้เกือบได้ห้าร้อยไลค์แล้วนะครับนะขอบคุณมากครับนึกว่าจะไม่ถึงสองร้อยนะครับต้องขอบคุณมากๆครับ อาจารย์ก็อยู่แบบแบบนี้เนาะ <laughs> รักอาจารย์น้อยๆนะอย่ารักมากนะเพราะรัก เสียงหาย โหลสองสามโหลสองสาม แบตสำรองหมดละเดี๋ยวเสีย ได้ยินไหมครับได้ยินยังได้ยินยังได้ยินยัง โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก สวัสดีครับอาจารย์พิรชัชสวัสดีครับได้ยินแล้วนะนะครับดีนะผม เนื่องจากว่าผมไลฟ์สด เสร็จแล้วตอนนั้นน่ะ ผมก็ดูกีฬาหลายอย่างแล้วผมเพิ่งมารู้ตอนจะขึ้นเนี่ยว่าผมไม่ได้ชาร์จ แต่ผมคิดว่าลองดูว่ามันจะใช้ได้เท่าไหร่แต่ผมก็เลยเตรียมนี้ไว้ด้วยอันใหม่ จริงๆด้วยขอบคุณมากครับ มิฉะนั้น โมเตดู เชียร์กีฬาเพลินนะครับก็เลยลืมลืมถอดออกเพื่อไปชาร์จนะครับขอบคุณมากครับได้ยินแล้วเนาะโอเค นะครับเมื่อกี้คงจะพูดถึงตอนที่ว่า ผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ไง เออทำไมพูดอย่างนี้ว่าลุงพลจะชนะ เหตุผลหลักฐานอ่อน ความเชื่อส่วนตัวว่าฝั่งโน้นหลักฐานอ่อนไง ใครจะว่าผมได้ผมไม่ได้เข้าไปอยู่ในศาลผมไม่รู้เรื่อง ผมวิเคราะห์มาตั้งแต่ แบบพวกเราเนี่ยก็หลักฐานอ่อน ถ้าชนะที่แปลกอ่าผมกล้าพูดเลยชนะสิแปดหลักฐานอ่อน หลักฐานอ่อน นะครับ ผมก็เลยวางวางคิดไปล่วงหน้าเลยว่าเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่คึกคักที่สุดเท่าที่จะทำได้ อ่าลืมครับโปรอ่าโปรโมทนะฮะ นึกได้ละ โปรโมทวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับนะวันเกิดลุงพลนะฮะ รถ ยังพอมีที่ว่างอยู่ของ แอดอิสระนะครับ ได้อาจารย์ฝากโปรโมทหน่อยนะครับแอดอิสระนะครับผมขึ้นที่ชุมชนแล้วนะครับ รถขนาดใหญ่ไม่ต้องห่วงครับ ทีมงานนี้เดินทางไปมาระหว่างกรุงเทพกับ สกลนครเนี่ย แล้ววันวันที่สิบ วันที่สิบ วันที่สิบธันวา แม่อยาก อยากวิ่งตามรถ วิ่งตามรถเลยนะ <laughs> เพราะว่าเขาชินทางไง ผมไม่ชินทางผมก็จะไปเรื่อยๆของผม นะครับนี่ผมวางแผนไว้นะ ผมให้ลูกลูกผมดูเนี่ย ลูกผมดูเขาบอกว่า มันตรงวันอาทิตย์ใช่ไหมวันที่สิบ วันที่สิบธันวาเนี่ยมันตรงวันอาทิตย์ เพราะว่าผมอิสระแล้วไง อยู่ที่ว่าลูกไม่ติดเรียนติดอะไร แฟนก็จะให้ ให้ลงให้ลาไว้เลยเพราะว่าถ้าจะไปก็ไปตั้งแต่วัน วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับวางแผนล่วงหน้าไว้เลยนะ นะ วางแผนล่วงหน้าไว้ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย นะครับเฉลิมฉลองก็นอนอีกหนึ่งคืน นะครับ เพราะว่าผมอิสระไงอิสระไม่ต้องกลัวว่าแต่ว่าถ้าจะเกี่ยวข้องกับลูกคือลูกเรียน <laughs> นะแต่มันก็ใกล้ๆแล้วนะ ใกล้ๆผมเนี่ย ดันเป็น ประธานเครือข่ายผู้ปกครองอีกครับ <laughs> เนี่ยวันที่สิบเนี่ย วันที่สิบ เขา ให้ไปงาน เปิดตึกเรียนใหม่ ประธานนะประธาน เครือข่ายผู้ปกครองเลยนะ ทุกระดับนะครับ ดูสินะครับขอเป็นปีเดียวเป็นปีเดียวนะครับ พ่อประธานพาลูกไปงานลุงพล <laughs> พ่อประธานโรงเรียน พ่อประธานเครือข่ายผู้ปกครอง ได้ ให้ลูกสาวลาเพื่อจะไป สกลนคร ลูกสาวบอกว่า พ่อแล้วแล้วจะบอกครูยังไงอ่ะ บอกว่าไปงานงานลุงพลเหรอ <laughs> ลูกสาว แล้วเออแล้วพ่อแล้วแล้วจะให้ให้หนูบอกครูยังไง เออก็บอกไปงานลุงพลนี่แหละลูก <laughs> ลูกสาวเขาก็อยากไปอีกนะครับ นะฮะ ตอนนั้นไป แกเกิดวันที่เจ็ด เจ็ดมกรา ผมก็เลยไปเพราะว่าจะเก้า เก้ามกราใช่ไหมผมก็เลยไปก่อนไง ก็ไปถึงก็จัดวันเกิดให้แกก่อน เจ็ด แปดก็ ไปเที่ยว ไปดู นะครับเก้าก็เป็นงานพอดีเลยถ้าครั้งนี้ก็จะไปตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับ <laughs> ลูกสาวผม ครูจะงงไหมคะอาจารย์เออครูจะงงครูจะรู้จักลุงพลไหมเนี่ย <laughs> ลูกสาวก็อยากไป เออ ท่านผอครับเดี๋ยวผมจะพาลูก ไปสกลนะ ไปรู้จักลุงพลไหมผอรู้จักลุงพลไหมครับ <laughs> รู้จักลุงพลไหม แล้วก็เปิดเพลงเลย ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิดเนี่ยผอ.ได้ยินไหมครับ โอ้ชีวิตอะไรหนักหนานี่แหละครับลุงพลครับผอ.ครับ <laughs> ท่านลุงพลสงสัยเพราะผอ.ไม่รู้อ่ะมามาผอ.มามาเดี๋ยวผมจะพาไปด้วย <laughs> นะเออสนุกดีนะนะครับ เห็นไหมคิดก็มีความสุขละ คิดก็มีความสุขละ คือเดือนสิงหาเดือนเดือนมิถุนายนเนี่ย มันเป็นเดือนที่น่าจะอึกทึกคึกโครมกันทั่วประเทศนะ เอานะครับศาลตัดสินแล้วนะครับ ใช้เวลายาวนานเลยปรากฏว่าลุงพลนะครับ เป็นผู้บริสุทธิ์ครับผม สื่อก็จะรายงานไปเงี้ย มันจะทำให้คนที่ด่าลุงพลตลอดเวลามาก็จะ ง่อยแดก แล้วก็ตีอกชกตัวชกกำแพง ทำไมกูโง่งี้วะทำไมกูโง่งี้วะทำไมดูไม่ออกว่าคนบริสุทธิ์แบบนี้นะ ทีนี้ ทีนี้รถรถแอดอิสระเนี่ย ต้องเพิ่มเป็นสองคันสามคันแล้วนะเพราะว่าคนจะ มุ่งไปมากมายนะครับนะ เรียกว่า คนจะอื้ออึงในวันนั้นครับเพราะว่ามันจะสองแรงบวกนะครับฉลององค์ปู่กับไปแสดงความยินดีกับลุงพลป้าแตน นางรำพันคน ถึงแล้วมั้ยเนี่ย นางรำพันคนใช่ไหม หรือมันเยอะไป นางรำ ห้าร้อยได้ไหมห้าร้อยได้ไหม นะครับ เอฟ ซี ยืนหนึ่งมาสามปีกว่าไม่มีเปลี่ยนใจแน่นอนนะคุณแฮปปี้สวัสดีครับผมน่ารักมากนะครับแต่ละท่านนะ พวกเรานี่มั่นคงมากนะ จิตใจมั่นคงธาตุเดียวกัน เชื่อมั่นอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ เคยหวั่นไหวไหมเนี่ยตอนมีคนออกไปด่าลุงพลเนี่ยเคยหวั่นไหวกันไหมเนี่ย เคยหวั่นไหวกันไหม นะครับ อ๋อเก้าร้อยเก้าสิบเก้านางรำโอเคนะไม่หวั่นไหวนะ คือผมเองเนี่ยมันไปอยู่ในสถานการณ์ คือผมวัดใจตัวเองกับ กับคนที่อยู่ร่วมกันเลยเลยว่าเฮ้ย เอาไงเอากันวะ เอามาออกมา เราจะ เราจะตัดคนที่ด่าลุงพลออกไปเลย ถือว่าไม่รู้จักกันแล้วกัน นะครับ ที่สามคนอ่ะเป็นหลัก จริงๆผมเนี่ยตอนเขารวมกัน ผมไม่ใช่สายฟาดแต่เขารวมกันแล้วก็มีคนโทรมาบอกอาจารย์ อาจารย์น่าเชื่อถือ ไม่ได้สายฟาดแต่อาจารย์น่าเชื่อถือ เอาเรียกอาจารย์เข้าไปอยู่ในกลุ่ม นะนั่นแหละก็เลย เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ ไม่เคยหวั่นไหวเนาะนี่ฮะ ไม่ไหวติงเลยค่ะอ๋อ อ๋อไม่ไหวติงเลยนะนะครับ เนี่ยมันมันน่าภูมิใจนะที่ผมพูดแบบนี้มันน่าภูมิใจนะครับตัวผมเองก็ภูมิใจมากนะ คือคิดไม่ผิดอ่ะ พูดไปพูดไปก่อนเลยนะว่าผมมั่นใจมากคิดไม่ผิด คนที่คิดไม่ผิด จะต้องมั่นคงนะคนจะคิดไม่ผิดต้องมั่นคง มั่นคง คนไม่มั่นคงเนี่ยอย่างน้อยเขาก็เสียรางวัดแล้วก็เขาเป็นคนไม่มีประโยชน์แล้วไม่มีใครคบ เรื่องแบบนี้มันคอขาดบาดตาย เสือกไม่มั่นคง นะครับเสือกไม่มั่นคง มันก็วัดความเป็นมนุษย์ของเขาได้ทันทีมันวัดความเป็นมนุษย์ของเขาได้ทันที ใครจะคบ เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องลักไก่ มันไม่ใช่เรื่องลักวัวลักควาย มันเป็นมันไม่ใช่เรื่อง เรื่องเล่นๆไงมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย นะครับไม่ใช่กลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนี่ย มันจะมีผลเสียต่อพวกเขาด้วยนะครับจะมีผลเสียต่อพวกเขาด้วยนะครับ โอเคนะครับหนึ่งทุ่มอ่ะ หนึ่งชั่วโมงไม่ใช่หนึ่งทุ่มหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ ก็ไปจนได้นะมีเรื่องคุยกันจนได้นะแต่ละวันก็ หายากมากนะ นะครับ หายากมากว่าจะคุยอะไรนะครับ เราก็มั่นใจนะแต่มันต้อง เหลือเวลาอีกสองเดือนเลยนะ หก สิงหา หกกันยาก็เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเดือน กันยาตุลาอ๋อเหลือ เหลือไม่มากเนาะเหลือไม่มากนะครับ นะครับ จริงใจไม่หวั่นมั่นคงไม่หวั่นไหว ส่วนจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหวโอ้นะ นี่แหละครับถูกต้องค่ะอาจารย์ขอบคุณมากครับ ตอนแรกเปิดมาดูอาจารย์วิเคราะห์ยังชวนน้องโอ๊ตเข้ามาฟังอาจารย์เลยอ๋อนี่ไงคุณพีทีขอบคุณมากครับ เออ ตอนนั้นผมก็มายังไงเนาะนะครับมา โผล่มากับเขาด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ยังบอกตรงๆเลยไม่รู้เลยว่า YouTube คืออะไร ยูทูบเบอร์คืออะไรยังไม่รู้เลย นะครับก็งมมาเรื่อยๆงมมาเรื่อยๆนะครับทำอะไรนะทำอะไรนะทำเรื่อย บางคนมาตั้งแต่ผมไม่ คนไม่ถึงร้อยอ่ะ นะคนคนร้อยกว่านะมั้งนะ สวัสดีครับเรื่องนี้จบบริบูรณ์ไม่ใช่ อวสานจ้า เออนะ จบบริบูรณ์เพราะมันมีพระเอกกับนางเอก happy ending ก็คือจบบริบูรณ์นะครับ นะ คิดไปล่วงหน้าได้เลยครับ ไม่มีประจักษ์พยานเนี่ย รับรองไม่แพ้ครับ ถ้าเราพูดอย่างนี้นะครับที่ไหนก็ได้แต่ครับเราจะต้องอ้างหลักเราต้องอ้างเหตุนะครับจะพูดลอยๆไม่ได้นะครับ มันเป็นสิทธิ์ของเรา มันเป็นความคิดของเรา เพราะเราติดตามมา พูดง่ายๆครับถ้ามีคนบอกอ้าวหนึ่งไม่มีประจักษ์พยานสองไม่มี ข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ เป็นคดีแรกในโลกคนตายแต่ไม่มี หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ไม่มีแรงจูงใจ ไม่ได้ประโยชน์จากการตายของเด็ก เนี่ยไล่แค่นี้พอ ถ้ามันมีหลักฐานเด็ด มันก็คงไม่เอาขนนะ บากหน้าไปหาขนนี่แสดงว่า มันไม่มีหลักฐานเด็ด แค่นั้นเองนะครับ ฟังแค่นี้พวกมันก็ ตอบไม่ได้นะครับมันหนีเลยถ้าเบสมาทำไมเบสไม่ค่อยมาช่องผม นะครับ ก็ถามมันถามมันได้ดื้อ <laughs> มันตอบไม่ได้มันไปเลย <laughs> ตอบไม่ได้เพราะมันจำมาอย่างนั้นมันจำมาแค่ว่าลุงพลติดคุกติดคุก พวยติดคุก ลุงมึงติดคุกมันมันท่องมาแบบเนี้ย ถ้าจะถามมันว่ามันเจ็บปวดอะไรวะ ลุงพลไปเหยียบ ตาปลามันเหรอ ลุงพลไปเผาบ้านมันก็ไม่ใช่เพราะมันจำมา ตอบมันอย่างเงี้ยดังนั้นลุงพลเตรียมเฮไว้ จาก ทั้งเดือนและก็ต่อเนื่องจากธันวามกรามีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองความผาสุกจะกลับมานะครับ แล้วจะมีผลด้วยนะ สี่กอลุงพลก็จะได้ข่าวดี จะได้ข่าวดี นะครับก็คือที่ดงที่ดินอีกนะครับจะได้ข่าวดีนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะ <laughs> อย่าลืมฝากนะครับอาจจะมีแอดปุ้ยแอดแสงนะครับขึ้นอยู่นะพรุ่งนี้ผมก็จะเตรียม รีดเสื้อผ้าไปไปพรุ่งนี้เช้า วันจันทร์อีกแล้วนะขอบคุณมากครับราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ โอ้ถึงพูดไปพูดมาถึงห้าร้อยไลค์แล้วนะขอบคุณมากครับ บ๊ายบายบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่านครับ